สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเต้าฮวยเจลลี่กันนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะทำเจลลี่ก่อน ก่อนอื่นเราจะต้มน้ำนะคะ 225 มิลลิลิตร แล้วก็แกะกล่องกันได้แล้ว แล้วก็เทเจลลี่ลงไปในแก้วน้ำที่เราเตรียมไว้นะ แล้วก็คน ให้ละลายให้หมดเลย หลังจากนั้นรอให้เย็น เย็นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าหมายถึงช่วงเย็นนะ หมายถึงว่าในแก้วอ่ะให้มันเย็นก่อน แล้วเราจึงจะเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้
ให้โอกาสฉันโฆษณาแป๊บหนึ่งเธอหากว่าเธอได้เป็นแฟนฉันให้ฉันเป็นแฟนเธอบอกเลยว่าฉันมีแค่เธอ
มันก็คงจะดีเธอเราไปมากกว่านี้และเธอจะไม่มีวันเสียใจ
ลองเป็นแฟนฉันให้ฉันเป็นแฟนเธอเราอาจจะเป็นเนื้อคู่กัน
ฉันและเธอเป็นแฟนที่ดี
เป็นแฟนกันไหมให้ฉันดูแลเธอได้บ้าง
สวัสดีครับขอให้ผมแนะนำตัวสักหน่อยหล่อๆอย่างผมคนแบบเนี้ยคุณคงได้เจอไม่บ่อยจะซักผ้าตัดหญ้าขี่ม้ามาในละครผมก็ทำให้คุณได้หมด
หลังจากเอาเจลลี่ไปแช่เย็นแล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลย คือทำเนื้อเต้าฮวยนะคะ เราจะต้มน้ำเดือด 720 มิลลิลิตร แล้วก็เทผงเต้าฮวยสำเร็จรูปลงไปนะ แล้วก็คนๆๆสักประมาณ 1-3 นาที รอให้เต้าฮวยเย็น แล้วเราก็ไปเอาเจลลี่ออกมาจากตู้เย็น นี่ค่ะ เจลลี่เซ็ตตัวแล้วนะ เมื่อเต้าฮวยเย็นเราก็เทใส่ถ้วยที่มีเจลลี่ได้เลย นี่จ้า ว้าว สีสวยมาก นี่ทุกคนถ้าสมมุติใครอยากจะ ใส่ท็อปปิ้งข้างบนก็สามารถซื้อมาใส่เพิ่มได้นะ แต่รอให้มันเซ็ตตัวให้มันเย็นก่อน แล้วก็ประดับตกแต่งหน้า น่ารักน่ารัก นี่เสร็จแล้ว ผงเต้าฮวย1ซอง แล้วก็ผงเจลลี่1กล่องนะ ก็จะได้ประมาณ6ถ้วย ว้าว ไปกินกันเถอะ